ป๊าดนะครับ คักคักโอ้ใส่งามๆนะครับนี่
เขา ทอดนี่ นี่เนี่ยเขาเต็ม
ป๊าดเบิ่งไงครับ มาเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งเบิ่งแน่พุ่นโอ้ คือสิหมานเนาะครับเนาะนี่เบิ่งแน่ปลาน้อยเต้นครับนี่ มาเด้อบัดนี้ปลากดคือสิเข้าแล้วล่ะบัดนี้เนาะปลากดก็คือสิคักอยู่นี่ไม้ ต่อแม่น้ำโขงนะครับนี่เด้อ ออกไปนี่ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับใกล้ๆนี่ โอ้ โอ้ ปลาสะอ่อนปลาขาวครับมึงเนี่ย น้ำมาใหม่ครับมึงเนี่ยพุ่นเนาะ ขาวเต้น โอ้ สุดยอดครับนี่ โอ้ โหใต้ครับมาแวะเบิ่ง อ้าวติโช นี่ สะดุ้งนะครับนี่เครื่องทิ้งแยงอันนี้ โอ้ย กระดอกกระเดี่ยอันนี้ โอ้ปลาดุกยักษ์ลูกใหญ่ก็มีครับ อยู่สะดุ้งแล้วนี่ โอ้หมานขนาดเลยนี่ มึงเนี่ยครับตาสะออนไหม อ๋อเนี่ย เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งเพิ่นตกปลากดครับ เอาไป มาเบิ่งเซียนเพิ่นเฮ็ดครับนี่
พอได้นอนหลับ
มาเบิ่งเซียนมาเบิ่งเซียนมานี่ เซียนใหญ่เนาะ ในร้ายมันวะ ไม้สวยไม้สวย หมานอยู่บ่เนาะครับต้องพี่ ได้ยักตัวเดี๋ยวไป
ได้อยู่ค่ะ
โอ้อุ้ย ป๊าดนะครับ คักคัก โอ้ใส่งามๆนะครับนี่ แน่นอนนี่ดีไหม มาจะโดนไปครับนี่
บ่ายเลยว่าบ่ายสาม
บ่ายสามกว่าๆค่ะ
ป๊าด ยอดเลยครับปลากดน้ำโขง อ่าทางนั้นมาอีกแล้วมาอีกแล้วนั่นเด็กครับ โอ้ยมาอีกแล้ว อ่ะทั้งนั้นงาดอีกเลย ทั้งนี้คือเงียบใช่ล่ะ ทั้งนั้นเอาคืนอีกเลย มานแต่ เนี่ยพี่น้องเอ้ย งัดอยู่ผู้เดียวทั้งนั้นสงสัยมีมุ่นเงาะปลาอยู่ แน่นอนแน่นอน จะรับมาทั้งนี้
นังเฮาเลยอะ
นี่ครับใส่งามๆเลย สุดยอดดีไหม อ่ะครับผม บัดนี้เดี๋ยวเมื่อก่อนบัดนี้ มาเอาเหยื่อน้ำเพิ่นครับเนี่ย มาเอาของฝากครับ เพิ่นเอาเหยื่อมาให้ใส่ครับผมนี่ เหยื่อมัก จากพี่เพิ่นก็เลยแวะเขามาเอา เดี๋ยวมื้อแลงเขาสิมาตกครับไม้นี่ละ เนาะ โอเคครับวันนี้จังไดก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าครับที่พาไปตกปลากดใหม่เนาะ คลิปนี้มาเบิ่งเพิ่นตกครับผม สะดุ้ง กะหลายได้ปลาหลายอยู่ครับ คลิปนี้ครับ ไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ